เออแน่นอนวะ
แต่ถ้าจะเล่นมาติดต่อได้นะพี่
กูไม่โยนสวยว่ะ วิชาหมกกาก ซื้อปากไปหน้าดิ
ซักยืนยืนเลยซักยืนยืนอยู่กับเสื้อสีเหลืองเลย
ลองไปเออ
ไปเลย
สวย วิ่งก็เหนื่อยแล้วมาเปลี่ยนตัว
ไปยืนเดียว ใช่ไหมสมศักดิ์ไปนั่นกองกลางเลย
ไม่ยิงอ่ะโธ่ มุมมุมมุม
ไม่ต้องเล่นกันอะไรเล่นใกล้ๆมันร้อนเหนื่อย
นี่
วิ่งทรายก็เหนื่อยแล้วหิน ทรายก็เหนื่อยแล้ว
ไอ้ขวดไอ้เหี้ยไอ้บอล ไอ้เหี้ยขาอ่อน
เอาไปสมศักดิ์เข้าไป อันนั้นแหละสมศักดิ์ไปยิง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 
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเล่นเลยเล่นเลยไม่ได้ ใครล้มกระทืบล้มไอ้เหี้ยเชื่อกูดิ
โอ้ย ค่อยค่อยค่อยๆ โอ้ย เฮ้ยไอ้หินไอ้หินไอ้หินไปสมศักดิ์ยิง ไปเตะเลย
พลิกไปพลิกไป
หลุดแล้ว
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวพี่บอล เตะมั่วไอ้เหี้ยตกตายกัดหมดอ่ะ
เตะหินเตะทรายเหี้ย บอลยังไงบอลยิงโอ้ย
เฮ้ย เอาออกนี้เฮ้ย
โอ้ย
มึงไม่ส่งให้นาชาวะ
เหี้ย
สมศักดิ์ไป ออกไปออกไป ออกไปนู่น
ยังยัง
เออ
ไอ้พี่ไอ้เหี้ยคนแก่เตะบอลไอ้เหี้ยหอบแดก ตัว จัด พี่เด้
เดี๋ยว
พี่เด้
สูบบุหรี่ยังไม่หมดตัวเลยยิง
โอ้ย เสา เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว
มันทรายเลยเว้ย
ไปไปไป เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดิ ไหนมึงใครบอกว่าทีมทีมละหกคนวะ เป็นไงล่ะ โยนมาแล้ว มาถึงสิบห้าทีหอบแตก ก็ไม่ถึงสิบห้าห้าทียังไม่ถึงเลยพี่ ไปขึ้นไปขึ้นไป เล่นแจกแจกแบบเบสิกน้อย เข้าเข้าเฉยเลยเหี้ย เม็ดหนึ่ง
ไหนวะขาไม่น้อง ขนาดว่าส่งของทุกวันไม่ขนาดนี้
จ้าเลยโคตรเซียนเลย อย่ายิง ไม่มีตัวซ้ำเลยเอาเอา เอา เฮ้ยนกนกนกตายเลยนก เบาวิ่ง อ้าว หายแล้ว เรื่องไปขวดนี่
โอ้ย
อะไรวะ
เยี่ยปอนมาแล้ว มายืนเฝ้าประตูนี้ ปอนยืนเฝ้าประตูนี้
ไม่ได้
โอ้ยขาอ่อนเลย
โอ้โหลุยเดี่ยวเลย โอ้โห
เลี้ยงให้โตเลยเหรอ
กูเนี่ยกูว่างมึงไม่ส่งเลยเนี่ย
อุ้ยโจลงดิเนี่ย ดูดิ นี่ไม่เก็บคิ้วอ่ะ เหี้ยตายกันอยู่นะ
เออเขาบอกอยู่
เขาบอกว่าน้ำฟรีน้ำ
เครื่องดื่มในตู้เสียตังค์เหล้าข้างบนก็เสียตังค์ ลงเป็นน้ำฟรีสองขวดในห้องอ่ะ
น้ำตกปลาจะเป็นขวดดิ เขาต้องเช็ค ไม่ฟังอะไรเลย
อืม
นี่ เหี้ยไอ้มันเละ
น้ำแล้ว
เหืออยากได้เหือ
ไม่รู้เรื่องอะไรเขาบอกกัน
บอกตอน
กินนะ
เกินคนเกินคน
มาลูก
ไปยืนกับพ่อไปถ่ายรูปให้ไป ยืนกับพ่อเดี๋ยวแม่ถ่ายเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ไปยืนกับพ่อพ่อมึงหันหน้ามาเดี๋ยวถ่ายรูปให้
ทะเลไหม ถ่ายเอาทะเล
ถ่ายรูปทะเลเอาวิว
เก็บไว้ไป
เดียวเอง นิดเดียวเอง
เอาเนื้อหันหน้ามา
เข้าไหมแม่
นี่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เอาเล่น โง่จัง อืม คือเจ็บหัว
เสาในเลยนะ แต่ไม่มีเสาไงเฮ้ยถ้ามีเสานี่
ระวังรถระวังรถ
เอาเข้าเลยเนี่ย
อ่านเงียบเลย
เข้าแล้ว
เฮ้ยพี่เราด่าพี่คิวได้ผมพอใจแล้ว
อ่ามันแห้งเขาบอกมันแล้วมันบอกฟัง คือจะไปซื้อของของจากเก็บ มันหิวแห้งไปขายมันแบบจริง
มึงเลี้ยงเข้าไปหาเขามึงอ่ะ
ไป
เลยเลย
นี่ นี่ นั่นนี่นั่นนี่ดีส้น ไปไปสามหนึ่งสามหนึ่ง
ไอ้อุ้มนอนไอ้อุ้มนอนเลยให้มันก็ทืบ
ได้แล้ว
สองเท่า
ได้ ได้บอลแล้วส่งมาพี่
รอดไปสมศักดิ์รอด ตายแล้วว่าสมศักดิ์ตายเนี่ย เจ็บตัว
ดูพี่กู
สักขึ้นไปเลย
ออกไหมอ่ะชักชักขึ้นไปบน ชักขึ้นบน อ้าวเก่งออกมาทำไม เก่ง
ยอมรับหรือยังเราว่าแก่แล้ว
เฮ้ย ดวนโยเล่น โอ้จาน
เฮ้ยโจเลยเว้ยโจเลย
โยตังเยอะนะโยพี่อ่ะแหกเข้าไปเยอะพี่แหกเข้าไปเยอะ เอ้าออกมาใหม่อ่ะ
โอ้ย พี่โตดิพี่โตดิ ไปฝั่งไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเพื่อน ไป เห็นเห็นเห็น
เฮ้ยเฮ้ย เตะได้แค่นั้นบอกให้อยู่หน้าประตูไว้ อ๋อไกล
ไปพี่เขียว จิ้มเลย มามา ไปเดี๋ยว ช้างวิ่งตลกเลยเฮียวิ่งเหมือนจะบินเลยเฮียวิ่งเฮีย โอ้โห ช้างวิ่ง
ยายตัวนี้ปวดนะ
ไอ้อย่างก็แก้เด้อ
ไง แล้วดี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  โอ้ยแสบหลังเลย
โอ้โหเพิ่งออกมาเมื่อกี้เลย
อะไรของพี่วะเนี่ย เท่าไหร่แล้ววะห้าสี่นะ เราได้ห้านะ
ใช่เหรอ
เออ
เล่นอะไรกันนะ
เร็วเร็ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนบอลหน่อยเหี้ยล้มเลยเหรอ
ผมเปลี่ยนตัวเลย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเล่นน้ำเล่นน้ำ เล่นบอลในน้ำ
เออเอาบอลไปเล่นในน้ำ
หลังไม้